ตัวนี่นี่นี่อุ้ยสองตัว นี่เป็นไงดำอุ้ยดำปีหล่นเดี๋ยวตัวหล่นก่อน เดี๋ยวหาไม่เจอไม่ใช่ไร นี่ดำปี โอ้ย นี่ไงแก้มแดงนะเนี่ยแก้มแดงนะ โอ้ยไป นี่นี่ตัว ตัวเดียวปะ อุ้ยสองอุ้ยมาจากไหนวะน่ะ มันอยู่ในใบไม้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนเช็คก่อนว่ามีกี่ตัวแน่ นี่มาดูใกล้ อุ้ย นี่นี่อีกสองตัว หืมนี่ โอ้ นี่เป็นไง ว้าวใส่ไป อีกตัว มันโดดไปมันชอบโดดเนี่ย ตึ๊บนี่ นี่เป็นไง โอ้ยสวยๆเลยนะ โหยังรุ่นๆอยู่เลยแจ๋วว่ะ ไป โอ้โห โอ้โหเพื่อนๆนี่มาช้อนตักแค่สองสามทีได้เกือบสิบตัวแน่หมานจริงๆเลยวันนี้สำหรับปลากัดที่ช้อนได้ก็เป็นปลากัดป่าแก้มแดงนะครับเป็นปลากัดป่าลูกทุ่งที่อยู่ในบ่ออยู่ในร่องสวนของเซียนเอกเองนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย เวลาที่ฝนตกมานะครับน้ำในสวนนี่ก็จะเต็มแล้วก็ไหลลงไปในคลองธรรมชาตินะครับพวกปลากัดเนี่ยมันก็ว่ายย้อนขึ้นมานะครับแล้วปกติเนี่ยมันจะแห้งไปหมดได้เห็นไหมครับแต่พอดีว่าเซียนเอกขุด เป็นหลุมโจรเอาไว้สองหลุมนะครับก็เป็นถิ่นเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของปลากัดได้แล้วก็มีใบมะม่วงหล่นลงมาทับถมนะครับหมายแบบนี้เป็นหมายที่น่าช้อนปลาเลยเห็นไหมครับนี่ โอ้นี่นี่นี่ นี่นี่เห็นปะที่ช้อนแล้วกระโดดหล่นเมื่อกี้นี่นี่นี่ นี่นี่ เห็นปะ นี่เอาหล่นไปแล้ว นี่เป็นไง นะโอ้ย จับก่อนนะจับก่อนนะ นี่เป็นไงยอดปะล่ะนี่ก็ได้สิบกว่าตัวเลยนะครับสำหรับการมาช้อนปลากัดให้เพื่อนๆน้องๆดูวันนี้ก็ถือว่าหมานจริงๆเลยนะครับ